ครับวันนี้มา Review War Machine นะครับของ Hot Toys ในภาค Iron Man สอง ครับ War Machine หนึ่งจุดศูนย์ ครับผม ก็อันนี้เป็นงานออกเมื่อหลายปีแล้วนะฮะพอดีตอนนี้ War Machine สองจุดศูนย์ เพิ่ง เพิ่งจะออกก็เลย เอาตัวเก่ามา Review กันให้ดูนะครับ ให้ดูกัน โอเค ครับ ไปดูกันเลยแล้วกัน โอเคครับก็ เจ้า War Machine ตัวนี้ก็ แกะกล่องเลยดีกว่าไม่รู้จะอธิบายอะไรละ นะครับ นะครับ War Machine ครับผม สภาพในกล่องนะครับ ก็ของในกล่องที่มีมาก็ หลักๆเลยก็ ตัว War Machine แล้วก็ มีปืน ติดหลังนะครับ มีหน้ากาก หนึ่งอัน มีหน้าของ โรดี้ เพื่อนของโทนี่สตาร์กนะครับ มี มีปืน ที่ ติดกับ ช่วงแขนของ War Machine นะครับ มีมือ มีมืออยู่หกคู่ สองอันนี้เป็นนิ้วที่ขยับได้นะครับแล้วอีกอีก อีกอ่าสี่อันนี้เป็นมือที่ขยับไม่ได้เป็นยางทั้งหมด นี่นะครับ นะครับ ข้างในก็เป็นฐานและคู่มือนะครับ หมดแล้วอ๋อยังไม่หมด ก็จะมี อันนี้เป็นสายลูกกระสุน ที่ติดหลังนะครับกับอันนี้คือเป็นลูกระเบิด ที่ไว้ใส่ตรงช่วงไหล่ของ War Machine แต่ผมไม่ได้แกะมาผมกลัวมันหายครับ โอเค เดี๋ยวมาลองประกอบดูก่อนละกันนะฮะ โอเคครับ ก็เจ้าตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ในการประกอบก็ มีแค่ปืนข้างหลัง ที่มาถึงก็ ประกอบเข้าไปได้เลย แบบนี้ นะครับ ประกอบ แล้วก็สายลูกกระสุนปืน ก็ประกอบจาก ตัวนี้ บิดมันลงมา ครับ แล้วก็ยัดเข้าไปข้างหลัง โอเค เนี่ยครับ ปืนติดหลัง แบบนี้ โอเค แล้วก็ ช่วงข้างหลังแขนเนี่ย มันจะมีที่ติด ที่ติดปืน แล้วก็ติดมันเข้าไปฮะ ไม่แน่ใจว่าฝั่งไหนเป็นฝั่งไหนเลยงง โอเคครับ เท่านี้ก็เรียบร้อย ก็สวยมากครับ เป็นฮอตทอย ที่สวยมากๆตัวหนึ่ง มาดูที่ลูกเล่นของมันบ้างดีกว่า ครับ ก็ลูกเล่นของเจ้าตัวนี้ก็มี จริงๆแล้วเจ้าตัวนี้มีไฟอยู่ สี่จุด ครับ มีอยู่ที่อก ที่มือสองข้าง แล้วก็ที่ ที่หัว แต่พอดีทีเนี้ย มือสองข้างกับที่หัวผมไม่ไม่ได้ใส่ฐานไว้ ผมเอาฐานออกไปแล้ว ก็จะเปิดได้แต่ตรงกลางอก ซึ่ง เปิดจากตรงนี้ นี่นะครับ ซึ่งมันสว่างมาก ตากับบอด โอเคครับ แล้วส่วน มือจะ จะเปิดอยู่ตรงนี้ ข้างหลังนี้นะครับ ไฟก็จะออกที่ที่ตรงมื แล้วส่วนหัวเนี่ย ที่เปิดจะอยู่ตรงช่วงคอเนี่ยฮะ ครับ โอเค มาดูที่ ลูกเล่นของมันดีกว่า ก็ War Machine ตัวเนี้ย ลูกเล่นมีเยอะอยู่เหมือนกันนะฮะ ในการเปิด นู่นเปิดนี่ตามตัว โอเค เดี๋ยวมาลองดูกันแล้วกันนะฮะ ก็ ส่วนแรกเลยละกัน ช่วงขาครับ ช่วงหลังขาของตัวนี้ก็เปิดได้ นี่นะฮะ เปิดออกมาแล้วก็จะมีแบบเป็น เหมือนไอพ่นอยู่ข้างหลัง มีลูกเล่นนิดหน่อยที่เป็น ช่วงที่เปิดมันเหมือน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีการดึงตามกันมาออกมาฮะ เปิดได้สองข้าง ครับ ก็ช่วงข้างหลังนี่ก็ เปิดได้ ก็จะมีไอพ่นอยู่ข้างหลังเหมือนกัน แต่เปิดได้ไม่เยอะมาก ครับ แล้วก็ ช่วงหลังมือนี่ก็ หลังจากติดปืนแล้วก็สามารถดึงออกมาได้ เปิดขึ้นมาได้ทั้งสองข้างเลยฮะ ก็ แล้วก็ช่วง ช่วง ช่วงไหล่สองข้าง ไหล่สองข้างก็จะมีลูกเล่น ที่เป็นเหมือนในหนังนะฮะ ที่มันเป็นลูกกระสุนปืน ที่แบบอย่างเงี้ยนะฮะ ไอ้ตรงสองข้าง ก็คือ มันจะกดลงมาได้แล้วก็ แงะออกมา ข้างหนึ่งเนี่ยจะเป็นบาซูก้า เรียกถูกหรือเปล่า ครับ ข้างหนึ่งเนี่ยเปิดออกมา เป็นงี้ ส่วนอีกข้างหนึ่งเนี่ย ดึงขึ้นมา จะเป็นปืน ที่ที่ในกล่องที่มีเจ้าลูกกระสุนแถมมาให้ก็สามารถเอามาใส่ตรงนี้ได้ครับ ครับผม ก็ลูกเล่น ยุบยับดี เยอะดี ครับ อ่าส่วนตรง ตรงปืนข้างหลัง ปืนตรงไหล่นี่ ก็มีลูกเล่นที่ว่าสามารถ เลื่อนไปทางซ้ายทางขวาได้ แบบนี้นะครับ ซ้ายขวาได้ โอเค อ่าแล้วก็หัว อย่างที่บอกนะครับว่าเปลี่ยนหัวได้ เป็นหัวของ โรดี้นะฮะ นี่ ครับ แล้วก็ ตรงหัวเนี่ยมีลูกเล่นตรงที่ ปากเนี่ย ขยับแบบนี้ได้ ตัวนี้ปั้นหน้าของโรดี้ออกมาได้ ดุมาก ตาลอยๆนิดหน่อย แต่ก็ พอไหวนะฮะ <laughs> นี่ครับ แล้วก็สามารถปิดได้ โอเค ก็ ภาพ War Machine ที่ สวยงามครับ เรามาดูที่จุดขยับกันดีกว่าฮะ ตัวนี้จุดขยับก็ ดีพอสมควร เริ่มที่หัวแล้วกันฮะ หัวนี่ หมุนได้ ผมเปลี่ยนหัวก่อนดีกว่า ว่าหัวนี้เดี๋ยวแม่เหล็กหลุด หลุดง่าย โอเค นี่ครับ ก็คือข้างในมันเป็นบอจอยนะฮะ ก็ หมุนได้ปกติเลยก็คือ ซ้ายขวา แต่ทีนี้มันติดตรงช่วงไหล่นะฮะ มันก็เลยหมุนได้ ไม่ค่อยอิสระเท่าไหร่ ไม่ถึง สามร้อยหกสิบ องศา ขึ้นก็ยังได้ไม่เยอะ เพราะด้วยเป็น งานของรุ่นเก่านะฮะ ลงก็ได้ประมาณนี้ โอเค ลงประมาณนี้ ขึ้นประมาณนี้นะฮะ หมุนก็ติดข้างๆ โอเค ช่วงแขน อ่า หมุนได้ นี้หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ อ่า จะ มันก็เป็นบอจอยเหมือนกันฮะ มันจะ ขึ้นลงได้นิดหน่อย ขึ้นหมายถึง ช่วงไหล่เนี่ยฮะ ขึ้นลงได้นิดหน่อย แล้วก็ ตรงนี้ เก้าสิบ องศานะครับ ส่วนข้อศอกนี่ก็ได้เท่านี้ อ่า ได้เท่านี้ แล้วก็ช่วงมือก็ที่ไว้เปลี่ยน ข้างหลังแขนนี่ หลังมือนี่เปิดขึ้นมาได้ ก็หมุนได้ปกติเป็นบอจอย แล้วก็ถ้าเปลี่ยนนิ้วเป็นนิ้วขยับก็ จะสามารถขยับได้ทุกนิ้วแบบนี้นะฮะ โอเค ช่วงต่อมาช่วงช่วงอกนะครับ อกนี่ช่วงบนนี่หมุนได้ น่าจะ สามร้อยหกสิบ องศา แต่ ผมไม่ได้หมุนนะฮะ แล้วก็ ช่วงอกเนี่ย จะสามารถ หงายขึ้นได้เท่านี้ แล้วก็ลงได้ ช่วงนี้เป็นสปริงนะฮะ เอาไว้สำหรับพอกดลงแล้วก็ จะมีการพับงอมาก แต่ก็ที่เห็นมาในเว็บก็คือ มันจะมีการหักกันเกิดขึ้นช่วง ช่วงกลางลำตัว อันนี้ผมก็เลยเสียวๆอยู่ ผมก็เลยไม่ได้ไม่ได้เล่นจน จนสุดของมันนะฮะ โอเคมาดูที่ช่วงขา ขานี่ก็ ขึ้นลงได้น้อยมาก เพราะว่าติดตรงช่วงนี้นะฮะ ขึ้นลง ตรงช่วงนี้หมุนได้เท่านี้ ขึ้นซ้ายขวาได้เท่านี้ นี่ กางออกได้เท่านี้ นะครับ ขึ้นลงก็ เท่านี้เลยน้อยมาก คืออันนี้เป็นยางนะฮะ แต่ว่ายางมันก็ คือถ้าเกิดเราจะบิดมันออกมาอย่างนี้ แล้วก็ ยัดมันเข้าไปเนี่ย มันก็จะได้เยอะพอสมควรนะ มันก็จะได้เท่านี้ นี่ก็คือที่สุดของมันแล้ว ซึ่งโอเคจุดขยับมันเทียบกับเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ไม่ได้เลย <laughs> ถ้าใครได้ลองเล่นดูแล้ว โอเค แต่นี่มันเป็นงานเก่านะฮะ อันนี้ก็ต้อง ทำใจ ก็ช่วงช่วงเข่า ถือว่าขึ้นได้เยอะอยู่พอสมควร ครับ แล้วก็ช่วงขา นี้ขยับได้ ก็ นะฮะ แบบนี้ ซ้ายขวาได้นิดหน่อย โอเค นี่ก็เป็นจุดขยับทั้งตัวของ War Machine นะฮะ ข้างหลังนี่ก็มีจุดขยับก็ก็คือเจ้าตัวลูกกระสุนปืนนี่ซ้ายขวา แล้วก็ ตัวปืนเนี่ยก็หมุนได้ มีจุดขยับอยู่ หมุนได้อย่างนี้ หมุนมาแบบนี้ได้ พับขึ้นมาได้ พับลงได้ ตรงข้างหน้านี้ก็หมุนได้นะครับ แต่ว่าจะฝืดหน่อย โอเค ก็จุดขยับโดยรวมทั้งหมดทั้งตัวนี้ก็มีเท่านี้นะฮะ ผมจะถ่ายรายละเอียดให้ดูหน่อยแล้วกันฮะ นะครับ คือมันก็เป็นเป็นฮอตทอยตัวหนึ่งที่ที่สวยมากฮะในในลาย Iron Man ก็ ถือว่าน่าเก็บสะสมครับ คือ เจ้าตัวนี้มัน มันเป็นตัวรุ่นเก่า คือถ้าเกิดใครได้เล่นของตัว War Machine สองจุดศูนย์ แล้วเนี่ย ก็ ก็แล้วแต่นะว่าจะชอบตัวไหน แต่พอดีตัวนี้ผมว่า detail มันเยอะกว่าในความเป็นภาคเก่าของมันเนี่ย มากกว่าเจ้าตัว สองจุดศูนย์ หน่อยนึงก็ ผมก็ชอบตัวนี้มากกว่า แต่ก็ ลองดูฮะ แล้วแต่เจ้าตัวนี้น้ำหนักก็ถือว่า ถือว่าหนักอยู่พอสมควรถ้าเทียบกับ ในในลาย Iron Man ยุคเก่านะฮะ เพราะว่า ปกติในลาย Iron Man เนี่ยตัวจะเบามาก เมื่อเทียบกับ Die Cast Die Cast แล้วที่ตัวใหม่ที่เพิ่งออกเนี่ย เจ้าตัว สองจุดศูนย์ เนี่ย คนละเรื่องเลยเหมือนเป็นการข้ามผ่าน ของยุค Hot Toys Iron Man อีกยุคหนึ่งเลยทีเดียว นะฮะแต่งานก็คุณภาพก็ก็ยังโอเคครับ ก็ยัง ถือว่า ใช้ได้ รายละเอียดดีอยู่เหมือนเดิม เดี๋ยวผมจะเทียบสเกลความสูงให้ดูแล้วกันกับ ตัว Mark แจก นะครับ ความสูงก็ ก็พอกันเลยของตัวนี้ ก็ ครับงั้นก็ ขอจบการ Review ของเจ้าตัว Machine แค่นี้แหละครับ